เดี๋ยวก็จะมาทำการ test ก่อนส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ชุดนี้เป็นชุดจานจ่ายพร้อมติดตั้งชุดคอยล์แยกนะครับของลูกค้า เเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี นะครับ ปลั๊ก สี่บวกสอง นะครับ ตอนนี้ได้ทำการรีวิวจานจ่ายซ่อมจานจ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดตั้งชุดคอยล์แยก แบบสำเร็จรูป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ก็มีสายสายคอยเป็นแบบแต่งเลยนะครับ สวยงาม แล้วก็ ทีนี้ เออแค่ลูกค้าไปยึดไอตัวชุดคอยกับ body รถแถวไหนก็ได้ที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เออใส่ลูกจานจ่ายเข้ากับตัวรถเหมือนเดิม แล้วก็เสียบปลั๊กสองตัว เดิมของรถเข้าไปตามเดิมนะฮะเสียบปลั๊กเข้าไปเลย แล้วก็สตาร์ทใช้งานได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะมา test ไฟกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะหมุนในตัว นี้ด้วยเพื่อว่าจะให้ดูตรงที่หัวเทียนนะครับ จะสลับสูบอาสูบ จุดระเบิดแต่ละสูบนะครับ เดี๋ยวเรามัน เรามาดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยไฟแรงๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ ทนทานไปเลยนะครับ